ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่นะ วันนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็นคืนดักนกเลยคืนดักไก่ป่านะครับก็ลูกค้าทางสุรินทร์โทรมานะครับก็จะได้นำจัดส่งให้นะครับเนาะ นี่ครับผม ก็เป็นคืนสายตีครับ สายตี7 นิ้วครับผม เส้นหาศูนย์กลางมานี่นะครับ7 นิ้วนะครับผม ใหญ่มากครับผม นู่นครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือเรานะครับใหญ่มากครับผม นี่ครับ ก็พันหลัก เป็น สีน้ำตาลนะครับเป็นเชือกหนังถักนะครับผมหลักเคลือบทองแดงครับผม ครับผม นี่ครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ สายตีนะครับท่านไหนชอบ สายตี เอาไปดักไก่นะครับ ก็ตีทีเดียวก็ รูด ติดเลยนะครับเพราะว่าเป็นห่วงเลข8นะครับเป็นห่วงเลข8ครับผม เป็น ห่วงเลข8ทองเหลืองนะครับผม นี่ครับผม31 หลักนะครับ31 หลักก็อยู่ที่ราคาก็อยู่ที่650 บาทนะครับรวมเก็บเงินปลายทางนะครับ650 บาทนะครับ ถ้าเป็นธรรมดาก็อยู่ที่ เป็นบ่วง5 นิ้วก็อยู่ที่ราคา500นะครับ550ครับผม550รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับผม31 หลักครับ31 หลักก็ลูกค้าสั่งมาก็ ขอขอบคุณ FC นะครับที่ได้สั่งจองคืนดักไก่ป่ามา ให้ช่างบอลทำนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ ต่อสายหน้าก็เหมือนเดิมครับสาย PE ถัก8ครับก็ตัวนี้เลยครับผมนี่ครับสาย PE อันนี้ก็ เป็นบ่วงดักนกเขานะครับก็ก่อนคลิปลงไปก็ ไปดักนกเขามา แบบ ใช้ ห่วง2 ชั้นนะครับก็ได้ผลงานครับผม ก็มีผลงาน ครับผม มีผลงานอยู่ครับก็ถือว่าผ่านครับผมถือว่าผ่านก็ขึ้นหนังนกเขาก็นี่ผมใช้เองครับแต่มันติดแล้วก็มันพันกันยังไม่ได้เก็บนะครับ คือเพิ่งเก็บได้แค่นิดนึงครับ แล้วก็มาเก็บครับพอดีเร่งงานให้ลูกค้ากงก็ยังขึ้นทำให้อยู่นะครับก็อดใจรอนะครับผมก็รีบทำจัดส่งให้อยู่นะครับกงก็ขึ้นอีกลูกนึงก็จัดส่งอีกแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ FC นี่ครับผม กรงนกเขาใหญ่นะครับ ก็ ช่างบอลก็ได้ทำอยู่เรื่อยๆครับขอขอบคุณมากครับ FC ที่ยังกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างบอลนะครับผมก็มาถึง พัสดุจัดส่งเคอรี่นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็มีสินค้าอยู่ประมาณ2เจ้านะครับ ก็นี่ครับจัดส่งจริงนะครับ ช่างบอลก็ มาเก็บปลายทางของเคอรี่นะครับ ถ้าส่งธรรมดาก็ส่งได้ครับผม เนี่ยนี่เป็นคลื่นดักไก่ป่านะครับ เป็นคลื่นดักไก่ป่า ก็เหมือนตามรูปที่ขึ้น เปิดคลิปเลยนะครับ วันนี้ก่อนจะไปทำงานครับผมก็มาแพ็คของจัดส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ